สวัสดีครับลุงจงมาแล้วครับ วันนี้ลุงจงเอาเหรียญ จอบเล็กของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมบารมีชมความแตกต่างระหว่าง สามเหรียญนี้นะครับ จะแท้จะเก๊ยังไงก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับ มาดูเหรียญ ให้ดูเหรียญใหญ่ครับสามเหรียญนี่ก็หลายขนาดเลยนะครับสามเหรียญสามขนาด ไม่เหมือนกันเลย ลุงจงก็เคยเคยพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะว่าแต่ละแต่ละ แห่งแต่ละที่แต่ละ วาระการสร้างก็แตกต่างกันไปนะครับ เอาความ แน่นอนไม่ได้เนาะเพราะว่าหลายคนก็ หลายคนก็หลายที่มาของ ประวัติการสร้างนะครับ ดูเหรียญนี้ก่อนเหรียญใหญ่ ไม่ใช่จอบใหญ่นะครับเป็นเหรียญจอบเล็กครับแต่เหรียญสามเหรียญนี้มันเหรียญนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเพื่อน เหรียญนี้จะเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีจุด ไข่ปลาด้านข้างนะครับ มีจุดไข่ปลาด้านข้าง กล้องลุงจงก็จะวูบวาบวูบวาบหน่อย ด้านหน้าลักษณะด้านหน้าก็จะเป็น รูป หลวงพ่อเงินนะครับนั่งขัดสมาธิเพชรมือ ประสานอยู่บนตักนะครับ รูปลักษณะของสังกติก็ชัดเจนดีนะครับสังกติ จีวร ริ้วจีวรตรง ริ้วจีวรตรง ไหล่ ตรงแขนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ จีวรอยู่ใต้ วงแขนด้านขวาก็ชัดเจนนะครับมีสี่ริ้วนะครับ สี่ริ้วสี่ชายนะครับจีวร แล้วตรงหัวเข่าขวาก็จะเป็นรูปเหมือน ผ้าสบงเนาะเป็นผ้าสบง เป็นริ้วเป็นริ้วอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงจงให้ดูชัดๆลุงจงขึ้นกล้องให้ดูลงกล้องให้ดู นี่ครับ รูปเป็นเป็นรูปริ้วสบงเลยตรงหัวเข่าขวานะครับ เนื้อพระก็จะประมาณนี้ครับเป็นเนื้อ ทองเหลืองหล่อโบราณนะครับ ด้านหลังดูตรงด้านหลังก็หลายๆคนก็บอกว่าดูห่วง ตรงห่วงนะครับเป็นห่วงหู เขาเรียกหูอะไรหูปลิงเนาะ หูปลิงนะครับ นี่นะครับ ก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับ เก๋แท้ยังไงลุงจงก็ ไม่ทราบ <laughs> ไม่ใช่เซียนนะครับ นักสะสมคนชอบสะสมกับเซียนนี่ต่างกันนะครับ ให้ดูความสวยความงามเขาว่า ห่วงเหมือนตัวปลิงก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลุงจงมีมาให้ดูสามองค์วันนี้ เป็นหลวงพ่อเงินล้วนๆนะครับ ตรงห่วงตรงห่วงเองก็จะมีจุดไข่ปลาเล็กๆด้วยนะครับ นี่นะครับมีจุดไข่ปลาด้วย หน้าตาหลวงพ่อก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูอีกองค์ถัดไป องค์นี้ใหญ่องค์นี้องค์นี้ใหญ่กว่าเพื่อน ดูองค์ถัดไปนะครับองค์นี้ องค์นี้ไม่มีจุดไข่ปลานะครับ ลุงจงลงกล้องให้ดู ริ้วจีวรตรง ใต้วงแขนขวาไม่ ไม่ใช่สี่เส้นนะครับอันนี้สาม แล้วก็ริ้วจีวรตรง แขนซ้ายก็จะเป็นริ้วใหญ่นะครับริ้วใหญ่ สังคติเล็กนะครับ สังคติเล็กนูน หน้าตาของหลวงพ่อก็ประมาณนี้ครับ ก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น หูปลิงหูปลิงนี่ไม่เหมือนกันนะครับ หูปลิงนี่ไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกัน นี่นะครับไม่เหมือนไม่เหมือนกับเหรียญที่แล้วเนาะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติในการสร้างก่อนนะครับเข้าใจในธรรมชาติการสร้างก่อนถึงจะดูออกว่าอันไหน แท้เก๊ยังไง เข้าใจธรรมชาติในการสร้างก็ บูชาได้นะครับ เหรียญนี้ก็หล่อโบราณเหมือนกันนะครับ แต่ตรงหูปิงก็จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะ สำหรับองค์ที่สองนะครับ อันนี้ด้านหลัง ถามว่าสวยมันมันก็สวยครับ สวยก็สวย ใต้ฐานก็จะเป็นรูปรอย ตะไบ มานี้นะครับ ดูเหรียญที่สาม ดูเหรียญที่สามนะครับ เหรียญนี้เหรียญที่สาม เหรียญนี้ลุงจงเคยรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปเดี่ยวๆไปแล้ว ลุงจงชอบที่ โดนใช้งานจนจนสึกนะครับ ดูด้านหน้านะครับ รูปหน้าหลวงพ่อไม่มีนะครับ จุดไข่ปลาก็ไม่มีนะครับเหรียญนี้ ไม่มีจุดไข่ปลาด้านข้าง รูปหน้าตาของหลวงพ่อไม่ไม่มีแล้วนะครับ เป็น ไม่มีแล้วแบนแล้วนะ ก็มียังมีทรงเขาโครงอยู่เนาะ แต่ไม่มีหน้าตานะครับ ไม่มีตาไม่มีจมูก ตรงจีวร ใต้แขน ขวา ก็รู้สึกว่าจะเป็นสอง สองชายหรือสามชาย น่าจะเป็นสามชายเนาะ มันลบเยอะนะครับ ลบลบลงไปเยอะ สังกติก็ เปิ้ลใหญ่นะครับ ปื้นใหญ่ แล้วก็ตรงแขนด้านซ้ายก็จะมี ริ้วจีวร สามเส้นใหญ่ๆ สี่เส้นนะครับ สามเส้น สี่เส้น หัวเข่าหน้าตักหัวเข่านี่เรียบไปเลยนะครับ แบน เพราะว่าใช้แบบ สึกเยอะมากนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ใช้สึกมาก ดูหูปลิง ดูห่วงเป็นหูปลิง หูปลิงนะครับ นี่นะครับห่วงหูปลิง ก็เอามาให้ดูสามเหรียญเลยนะครับ วันนี้ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ จบไปเนาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็ก ก็เอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูว่าอันไหนแท้เทียมยังไง เก๊แท้ยังไงก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับ ก็หลายคนก็หลายที่มาหลายอาจารย์ก็หลายความรู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลุงจงขอบคุณในการติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ